นายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมในนามของกลุ่มคนไทยพิทักษ์สิทธิ์นำกลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิดเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมโดยเป็นการยื่นหนังสือถึงนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรของไทยมีนายเจตอนุกูลโภคารัตน์ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานประสานการเมืองและรับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนรับหนังสือพร้อมแท็กทีมแพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆร่วมให้ความเห็นเกี่ยวกับวัคซีนโควิดนะคะ อาทินายแพทย์อรรถพลสุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์หมอท่านนี้ก็ยืนยันว่าวัคซีนโควิดสร้างปัญหาจริงและมีการปกปิดข่าวผลกระทบทั้งในไทยและต่างประเทศด้วย ด้านพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณายกเคสตัวอย่างที่มีผู้มาร้องเรียนค่ะเคสนี้น่าตกใจมากจริงๆนะคะเขาบอกว่าที่มาร้องเรียนท่านนี้ครอบครัวได้รับผลกระทบคือภรรยาถูกตัดขาทั้งสองข้างตัดแขนไปอีกข้างหนึ่งและตัดเฉพาะมือไปอีกข้างโดยที่แพทย์ก็ไม่สามารถจะระบุชี้ชัดได้ว่าเป็นเพราะโรคใดแต่เมื่อนำเคสมาถกกันในกลุ่มแพทย์ค่ะพบว่าเป็นเพราะค่า anti-SARS-CoV-2 spike สูงขึ้นไปถึง 14,500 จากค่าปกติ anti-SARS-CoV-2 spike เนี่ยไม่ควรจะเกิน 0.8 ซึ่งเมื่อไปอุดตันเส้นเลือดส่วนใดก็จะทำให้เกิดปัญหาอาทิทำให้เกิดอาการอุดตันเส้นเลือดสมองแล้วก็เกิดการสโตรกอุดตันเส้นเลือดหัวใจจะทำให้หัวใจวายเฉียบพลันและเสียชีวิตได้ สาเหตุเดียวที่จะทำให้ค่า anti-SARS-CoV-2 spike เพิ่มสูงขึ้นนั่นก็คือการไปฉีดวัคซีนโควิด -19 และเมื่อวัดค่า anti-SARS-CoV-2 spike ของพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะอยู่ที่ 137 ค่ะซึ่งก็มองว่าค่าสูงขึ้นกว่าปกติเนื่องจากร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเองจากเชื้อโควิดหลังจากที่ติดเชื้อถึง2ครั้งแต่ว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะนายพิพัฒน์สินทรัพย์บวรได้ระบุถึงกรณีที่ภรรยาถูกตัดอวัยวะโดยระบุว่าภรรยามีสภาวะโลหิตจางเกล็ดเลือดต่ำเส้นเลือดในสมองตีบสโตรกหัวใจรั่วทำให้ต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจซึ่งพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบ4เดือนหมดค่ารักษาไปหลายแสนบาทแต่ก็ยังไม่ทราบว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่และจะทำอย่างไรต่อไป กลุ่มผู้ยื่นหนังสือนะคะขอเรียกร้องให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงสัญญาในการจัดซื้อวัคซีนโควิดทุกฉบับพร้อมเปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบเข้ามาลงทะเบียนขอรับการชดเชยโดยใช้มาตรการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและเป็นระบบค่ะ